สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็นการติดฟิล์ม หน้าจอนะครับเป็นฟิล์ม ชนิดแบบ ลดแสงนะครับผม ในรถยนต์รุ่นนะครับ mg4 นะครับผม อ่าเดี๋ยวจะมา สอนนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราเตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์การติดตั้งนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับหลักๆจะมี สเปรย์นะครับอันนี้จะแถมให้นะครับ อ่าครับผมอันนี้จะเป็น ขวดสเปรย์นะครับ ที่แถมไปให้นะครับให้เราเอาน้ำใส่ ผสมน้ำนะครับกับ น้ำยาล้างจานนะครับ นี่นะครับ ใส่น้ำเข้าไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็เอาน้ำยาล้างจาน หยดเข้าไปนะครับ ประมาณหยดหนึ่ง
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ปึ๊บนี่ไม่ต้องเยอะนะครับ
ข้าวหอมดูนี่ไม่ตายอีกแต่ว่า
แล้วก็เขย่านะครับให้เข้ากัน ให้น้ำแล้วก็น้ำยามันเข้ากันนะครับผม ลองลองมาฉีดดูนะครับ ฉีดใส่นิ้วดูนะครับ มาดูความลื่นนะครับผมอ่ามันก็จะ
เนื้อนัวแค่นั้น
มีความลื่นนิดนึง
ไม่ใช่หัวหนัว
อาจจะยัง โอเคพอพอลื่นนะครับ
ขอดิ ขอไป
เพิ่มเข้าไปหยดหนึ่งก็ได้ครับ ใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดนะครับผม
นี่ระวังเรื่องขอตุย
อ่า สัมผัสดูพอลื่นๆมือนะครับผม จากนั้น เราไปติดตั้งกันครับไปผสมเราผสมน้ำทันไลนะครับ เมื่อกี้นะครับผสม ตามที่ตามคลิปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัว ที่รีดนะครับที่ทางร้านแถมไปให้นะครับผม อ่าแล้วก็ มาดูตัวฟิล์มนะครับ หลักๆเลยนะครับตัวฟิล์มจะมีอยู่ สองชั้นนะครับผม ชั้นแรกนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับ ชั้นแรกจะเป็นฟิล์มตัวนี้นะครับเป็นฟิล์ม ที โอ ยู นะครับเอ้ย ที พี ยู อ่าโทษทีนะครับขออภัยด้วยครับเป็นเป็นฟิล์มชนิด ที พี ยู นะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นฟิล์ม ชั้นในสุดนะครับที่เราจะติดเข้าไปกับจอนะครับพอเราติดตัวนี้เสร็จนะครับ เราค่อยมา ติดตัวนี้นะครับทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับตัวนี้จะเรียกว่าเป็นฟิล์ม ลดแสงนะครับจะเป็นฟิลเตอร์ลดแสงนะครับ คุณสมบัติก็คือลดแสงโดยเฉพาะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นฟิล์มปกป้องหน้าจอนะครับกันรอยกันรอยขีดข่วนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการติดตั้งก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ สมมติ เอ่อถ้า จอเดิมนะครับเรามีฟิล์มอยู่แล้วนะครับ เราลอกฟิล์มตัวเดิมออกนะครับ ลอกออกหมดนะครับแล้วก็ ตัวนี้คือผมลอกออกแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอลอกลอกออกเสร็จนะครับ เราก็มาทำความสะอาดหน้าจอกันนะครับผม ก่อนจะติดนะครับต้องทำความสะอาดก่อน พวกฝุ่นพวกอะไรแบบนี้ครับ เราจะต้องไม่ให้มีฝุ่นนะครับผมเพื่อ ป้องกันไม่ให้เกิดฟองอากาศนะครับ แล้วก็ ทำตามผมนะครับมันจะมีขั้นตอนอยู่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับถ้า ถ้าทำ เป็นแล้วมันจะง่ายนิดเดียวเองนะครับนี่แล้วก็ฉีดนี้เข้าไปนะครับ ฉีดไม่ต้องฉีดให้เยอะนะครับเอาแค่พอชุ่มมือ แนะนำนะครับ ในระหว่างที่ติดตั้งนะครับผม อันนี้จะเป็นเทคนิคนะครับให้เราสตาร์ทรถนะครับเปิดแอร์ แล้วก็ปิดกระจกปิดประตูอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกัน ฝุ่นจากภายนอกเข้ามาในระหว่างตอนที่เราติดตั้งนะครับผม แนะนำให้ปิดประตูทั้งหมดปิดประตูกระจกนะครับผม อ่า แล้วก็ ขั้นตอนแรกเลยแล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปเลยนะครับ อ่าจากนั้นแล้วก็ รีดไล่ พวกเศษฝุ่นเศษอะไรออกนะครับ แบบนี้นะครับ รีดออกไป ประมาณนี้ครับ ไม่แนะนำให้ฉีดน้ำเยอะนะครับ ถ้าฉีดเยอะเดี๋ยวมันจะ เลอะรถเราได้นะครับ ฉีดให้พอชุ่มก็พอนะครับผม ขั้นตอนแรกเลยนะครับ มาติดฟิล์มตัวนี้นะครับ ฟิล์มตัวนี้นะครับ ให้มาอ่านตรงหัวมุมฟิล์มเนี่ยมันจะเขียนว่า ฟิล์มกันรอยชั้นในนะครับผมให้ติดตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ มันจะเป็นฟิล์มตัวสีขาวๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราลอกออกนะครับ ลอกออก แกะ ลอกเหมือนสติกเกอร์นะครับ ตอนนี้ก็ต้อง นี่นะครับ ลอกออกแบบนี้นะครับ ในส่วนที่ฝั่งที่มี มีสติกเกอร์แปะตัวนี้นะครับให้ลอกทิ้งนะครับ ให้เราใช้ฝั่ง ที่เป็นสีขาวนี้นะครับ ที่เป็นฟิล์มตัวขาวขุ่นตัวนี้นะครับขาวตัวนี้นะครับแล้วก็ ให้เราฉีดฉีดน้ำใส่ตรงด้าน ด้านที่มีกาวนะครับด้านที่เราฝั่งที่เราลอกออกนะครับ เพื่อที่จะเอาฝั่งนี้นะครับติดเข้าไปกับจอรถนะครับผม อ่านี่ครับให้เอาน้ำฉีดฉีดเข้าฝั่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลอกออกนะครับ ลอกออกประมาณนี้ อ่าสเปรย์เมื่อกี้นะครับ ก็ฉีดน้ำเลย ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฉีดเข้าในจอด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ รีบติดเลยนะครับเพื่อป้องกันฝุ่น ติดเข้าไปเลยนะครับผม อ่ะติดเข้าไปขั้นตอนนี้นะครับเราก็มันสามารถเลื่อนฟิล์มได้นะครับเพราะว่า น้ำมันยังไม่แห้งนะครับผมมันยังมีน้ำหล่อลื่นอยู่ เราก็ เลื่อนฟิล์มให้มันอยู่ กึ่งกลางของจอให้มันตรงกับพอดีจอของเรานะครับผม นี่นะครับผมแบบนี้ พอเลื่อนเสร็จนะครับผม แนะนำทิชชู่นะครับ ให้เอามาซับเวลาเรารีดน้ำนะครับน้ำมันจะหยดออก มันจะเลอะตัวรถของเรานะครับผมอ่าให้ใช้ที่รีดน้ำตัวนี้นะครับ รีดออกเลยนะครับ เราจะรีดไปแนะนำให้รีดไป ฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับไม่แนะนำให้รีดลงขึ้นรีดลงนะครับ ในที่นี้ผมจะลอง ผมจะรีด นี่นะครับโอเค รีดออกแล้วก็เอาผ้าชุบออกชุบ น้ำออกนะครับผมนี่ ติดเข้าไปเลยแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัว ท่านไหนที่กังวลเวลาตอนลอกฟิล์มนะครับฟิล์มมันจะตัวฟิล์มมันจะขุ่นเป็นธรรมดานะครับ แต่เมื่อมันโดนน้ำแล้วก็ตัว กระจกแล้วนะครับ มันจะใสเองนะครับผมนี่ เพราะตัวนี้เป็นฟิล์มชนิดใสนะครับผม นี่นะครับ นี่ แล้วก็พยายามรีดนะครับ พยายามรีดจนกว่า น้ำจะออกหมดนะครับน้ำที่อยู่ด้านในฟิล์มที่เราฉีดเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ รีดออกนะครับ ในระหว่างนี้ก็เอามือจับตัวฟิล์มไว้เล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ฟิล์มตัวฟิล์มมันเลื่อนนะครับ เรารีดรีดจนกว่า น้ำมันจะออกออกนะครับ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่นะครับ รีดจนกว่า ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีพวก ฟองอากาศ เป็นตุ่มๆเล็กๆน้อยๆนะครับเราไม่ต้องไปตกใจนะครับ พวกฟองตัวนี้นะครับมันจะ หายไปเองนะครับใน เวลา ประมาณสักเจ็ดวันนะครับ ในระหว่างนี้นะครับเราก็ ติดไปเลย พวกฟองอากาศไม่ต้องกังวลนะครับเรารีดออก เราแค่รีดน้ำออกเดี๋ยวฟองอากาศเดี๋ยวมันจะหายไปเองนะครับ ถ้าตัวไหนถ้าเป็นฟองอากาศที่ มันเป็นตุ่มใหญ่มากเราก็ลอกฟิล์มไล่ฟองอากาศออก ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นฟองแบบเล็กๆนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับเดี๋ยวมันจะหายไปเองนะครับผมไม่ต้องไปไม่ต้องตกใจนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นฟิล์ม ชั้น เอ่อชั้นในนะครับที่ที่เรียกว่าฟิล์ม ฟิล์มกันรอยชั้นในนะครับ เราติดฟิล์มกันรอยชั้นในเสร็จนะครับผม แล้วอีกขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นการติดฟิล์มลดแสงนะครับผม อ่า โอเคครับผม อ่า เรารีดนะครับรีดจนกว่ามันจะเรียบนะครับผม อ่านี่นะครับ นี่ รีดไป จนกว่ามันจะเรียบ จนกว่ามันจะ แล้วขั้นตอนนี้ก็ต้องมีความประณีตหน่อยนะครับ ถือความประณีต ละเอียด อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำทำเหมือนเดิมนะครับผม เราก็เอาสเปรย์นะครับที่ผสมน้ำเมื่อกี้นะครับ ฉีดเข้าไปอีกนะครับผมเพื่อที่จะติด เพื่อที่จะติดฟิล์มตัวลดแสงตัวนี้นะครับ อ่า ฉีดเข้าไปเลยนะครับ เป็นการทำความสะอาดนะครับผม อ่ารีดน้ำออกนะครับผม ทิชชู่นะครับเห็นไหมถ้าไม่เอาทิชชู่ รองนะครับมันจะเลอะนะครับผม แล้วก็ นี่นะครับ ปึ๊บ นี่ เป็นการล้างฝุ่นออกไปด้วยไปในตัวนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็ทำการแกะ ตัวฟิล์มลดแสงนะครับผม นี่นะครับผมวิธีแกะนะครับผมแกะตรงส่วนนี้นะครับมันจะเขียนว่าแกะตรงนี้แกะที่นี่นะครับผม ให้เรากลับด้านมาแกะนะครับผมให้แกะแบบนี้นะครับ มันจะด้านนี้นะครับมันจะเขียนว่าแกะที่นี่นะครับให้เรากลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับผม มาแกะตรงนี้นะครับวิธีแกะมันจะง่ายนะครับผม ตรงนี้นะครับ อ่า ให้เราลอกส่วนที่มันใสๆทิ้งนะครับ มันจะมีแผ่นสติกเกอร์ติดไว้อยู่นะครับส่วน ส่วนนี้ให้ทิ้งไปเลยนะครับให้เอาส่วนนี้ไปติดนะครับผม เหมือนเดิมครับให้เอา น้ำสเปรย์นะครับฉีดเข้าไปตรงฝั่ง ไปตรงด้านที่มีกาวนะครับผม ฉีดนะครับผมอ่า ฉีดให้พอชุ่มนะครับผมแล้วมาฉีดตรงนี้ตรงจอก็ได้นะครับมาฉีดตรงจอให้ชุ่มนะครับผม จากนั้นเราก็ติดเข้าไปเลยนะครับผม ติดเข้าไปที่จอเลยนะครับผม นี่นะครับผม ต้องอาศัยฝีมือนิดนึงนะครับผมเลื่อนให้ตรงจอถ้าไม่ตรงจอเราก็สามารถแกะออกมา ติดใหม่ได้ครับติดให้มันตรงจอ นี่นะครับผม ผมจะฉีดน้ำเข้าไปเพิ่มความลื่นนะครับเพื่อที่จะ ตัวฟิล์มมันจะ เลื่อนง่ายนะครับผม ฉีดน้ำเข้าไปนะครับผม โอเคครับเลื่อนให้ตรงพอตรงแล้วนะครับเราก็ ติดเข้าไปเลย อย่างนี้นะครับอ่าจากนั้นเราก็ รีดน้ำออกเลยนะครับ เหมือนเดิมครับผม เอาทิชชู่ซับไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็อย่าลืมครับผม นี่ ก็รีดรีดรีดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำมันจะแห้งนะครับน้ำจาก ฟิล์มตัวด้านในนะครับ มันจะ หายไปนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้คือ ตอนนี้มันจะยังสัมผัสไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรารีดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะสัมผัสได้ นี่นะครับ เดี๋ยวรอมันสักครู่ เดี๋ยวผมจะ ปรับแสงลงสุดนะครับ เดี๋ยว อ่า นี่นะครับเราก็รีบเรื่อยๆนี่คือเอาแสงลงสุดนะครับผม นี่ เอาแสงลงสุดนะครับกับตอนกลางคืนจะพอดีนะครับ แต่ถ้าตอนกลางวันนะครับผมเราก็เร่งแสงขึ้นไปนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้เห็นจอ นี้นะครับนี่ ปรับแสงได้นะครับกลางคืนมันจะพอดีนะครับผม ตัวนี้จะเป็นฟิล์มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ความมืด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะพอดีนะครับ เมื่อก่อนอาจจะมีตัวแปดสิบนะครับผมทางร้านขายตัวแปดสิบ แต่ก็ตอนนี้ได้ยกเลิกการขายไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่า เอ่อ feedback จากทางลูกค้าเขาบอกว่ามันมืดเกินไปนะครับผม ผมจากนั้นผมก็ลองเอามาติดที่รถตัวเองดูนะครับเออมันก็ตรงตามที่ลูกค้า feedback กลับมาบอกว่ามันมืดเกินไปผมก็เลย ยกเลิกการขายนะครับผมเพื่อที่จะ ให้มันตรง ตามความต้องการของลูกค้านะครับ เพราะว่าแปดสิบมันมืดเกินไปนะครับผมกลางคืนมันจะพอดีแต่กลางวันแปดสิบมันจะมองไม่ค่อย ไม่ค่อยได้นะครับมันจะไม่สะดวกต่อการขับขี่นะครับผมทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม อ่าแค่นี้นะครับนี่เราก็รีดๆไปเรื่อยนะครับ รีดไปในระหว่างนี้นะครับประมาณ เดี๋ยวมันจะมีฟองอากาศเล็กๆธรรมดานะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมเดี๋ยวมันจะหายไปนะครับผม หายไปเองนะครับในประมาณสักไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับแต่ถ้ามันมีฟองที่แบบ เอ่อถ้ามันใหญ่มากนะครับเราก็ลอกออกมาแล้วก็ลอกแล้วก็ไล่ฟิล์มไล่ไล่ฟองอากาศแล้วก็ฟิล์มเอาตัวนี้ไล่ไล่นะครับกรีดดู อ่าแต่ถ้าเป็นจุดๆธรรมดาเป็นฟองธรรมดาไม่ต้องตกใจนะครับ อ่านี่นะครับ รีดๆไปเรื่อยนะครับผม อ่าเดี๋ยวถ้าท่านไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ การสั่งซื้อไว้ที่ใต้ใต้คลิปนี้นะครับผม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม อ่า นี่นะครับ เป็นฟิล์มราคาย่อมเยานะครับราคาไม่แพง นี่ ปลอดภัยต่อหน้าจอนะครับผม แค่นี้นะครับอ่า อ่า ตัวนี้ติดเรียบร้อยนะครับผม มืดได้ดังใจเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะปรับลงมืดสุดนะครับผมนะดูความมืดของจอนะครับผม ดำสนิทนะครับผม ตอนกลางคืนนะครับผมปรับแสงเออตอนกลางวันนะครับหมายถึงตอนกลางวันปรับแสงขึ้นนิดนึงนะครับประมาณนี้ จอเราก็จะสามารถเห็นได้นะครับผม นี่พอดีนะครับผม ส่วนนั้นเป็นจอกลางเอ้ยจอไม้นะครับผมจอไม้ จอนั้นติดเรียบร้อยนะครับ ดำปกติ ใช้ได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเซตนะครับเซตที่ผมขายอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นแบบ มีเซตทั้งจอกลางและก็จอไมค์ไปในตัวนะครับหรือว่าจะเลือกสั่งซื้อเฉพาะจอกลางหรือว่าจอไมค์ก็ได้นะครับ มีขายแยกนะครับ สนใจสั่งซื้อกดที่ ลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ